คนในครั้งนี้เราก็ฝึกวิชาปฏิบัติธรรมกันสำเร็จทุกๆคนแล้วฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีและไซมอนก็ต้องหมั่นเรียนวิชาที่ให้ไป จะได้ปราบผีได้จะไม่ต้องวิ่งหนีหางจุกตูดกันอีกครั้งหนึ่งนะงั้นทุกคน กลับกันได้เลย ถ้าทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกัน บัดนี้ ข้าจะทำการปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป
บัดนี้ข้ารู้แล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ขอให้ทุกคนจงมีความสุขเถิด ต่อไปนี้ข้าพเจ้า จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดอโหสิกรรม และปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์ตลอดชีวิต
ดีแล้วข้ายินดีด้วย ที่เจ้าได้เข้าสู่รสธรรมได้
ข้าขออโหสิกรรมให้แก่เจ้า จะไม่ขออาฆาตจองเวรเจ้าอีกต่อไป
ข้าขอแสดงความยินดีด้วยที่เจ้าอโหสิกรรม
ใช่นี่ไง
ผมมาหาอาจารย์เจรนัยครับใช่ที่นี่หรือเปล่าครับ
คุณป้าเรียนที่นี่เหรอคะ เรียนที่นี่กันทุกคน โอ้เหรอคะโอ้นี่จะมาเรียนเหมือนกันนะคะหามาตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้ยเดินซะเมื่อยขาหมดแล้วดูสินะ
สวัสดีค่ะ ออกมาที่อาจารย์เนี่ยค่ะ
โอ้เหมือนกันเลย พวกเราก็จะมาบ้านอาจารย์
เออ เออขอโทษนะคะที่นี่บ้านอาจารย์เจรนัยหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะเชิญเชิญทางนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วโอ้โห แหม หามาตั้งนานน่ะถึงแล้วสักทีโอ้โห
อาจารย์ครับเหนื่อยไหมครับ
ตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยค่อนข้างมากครับเพราะว่างานไม่ค่อยมีเวลาเมื่อคืนก็นอนตีสี่ พยายามจะคิดค้นวิธีการว่าจะทำยังไงดีนะ จะได้ให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพแล้วคนเรียนวิชาโหราศาสตร์กับเราเนี่ยเรียนไปแล้วใช้ประโยชน์ได้ และสามารถเป็นมืออาชีพได้อาจารย์ก็คิดค้นอาจารย์ไปทำเอาโปรแกรม ดูดวงเนาะโปรแกรมดูดวงเพื่อการเรียนการสอนเนี่ยให้เกิดประโยชน์แล้วให้เกิดผลโดยแค่ใส่คอมพิวเตอร์เข้าไปคลิก ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะ แล้วก็คำนวณออกมาปั๊บโอ้โหดูได้แม่นยำถูกต้องชัดเจนแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตัวสำคัญก็คือถ้าเวลาเราเรียนเราสอนอะไรต่างให้แต่ละคนเนี่ยร่ำเรียนเนี่ยเขาจะเข้าใจได้เร็วและเป็นมืออาชีพเอาไปประกอบอาชีพได้แล้วอาจารย์อยากจะทำเป็นไฟล์วิดีโอด้วยเนาะแต่มีข้อแม้ข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะคุณไซมอน คือมันเป็นแบบนี้ อาจารย์ทำได้แค่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเวลา ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะมันจะสำเร็จมันไม่มีเวลาเลยคุณไซมอนว่าเราจะทำยังไงดี
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวให้โปรแกรมเมอร์คนนี้สุดยอดทำแป๊บเดียวพัฒนาเลย
ทำได้เหรอ ไม่น่าเชื่อนะโปรแกรมเมอร์สวยๆแบบนี้จะทำได้
ทำได้ค่ะอาจารย์
จริงเหรอถ้าทำดีเดี๋ยวจะให้ทิปพิเศษเลยนะ
อะไรคะอาจารย์
หาแฟนให้เนี่ยพูดหล่อๆให้
คนนึงไม่พอค่ะอาจารย์ขอสามคน
เฮ้ยเอาสามคนเลยเหรอ คุณไซมอนโปรแกรมเมอร์ไม่เบาเลยนะ
ก็มีห้าคนแล้ว
โอ้งั้นคุณไซมอนเอาไปจัดการให้หน่อยนะ ไม่นานจริงนะ อ๋อ โอ้โหมีคิวเดี๋ยวมีทิปพิเศษแน่นอน จะมาทำพิธีเกี่ยวกับการสวดนพเคราะห์ซึ่ง ลูกศิษย์ของอาจารย์เทพทาน ได้มาทำการสวดทำการสวดนพเคราะห์ที่นี่ซึ่ง ผู้ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็คืออาจารย์เจียรนัยโชคมงคลชัยชนะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์เทพทานและตอนนี้อาจารย์เทพทานเนี่ยดังมาก ในหลายๆจังหวัดในหลายๆสถานที่ล้วนมาทำพิธีมาดูดวงกับอาจารย์เทพทาน ไม่ทราบว่าในระยะเวลาไม่กี่วันนี้มีคนมาเยอะไหมครับ
ก็มีมาเยอะครับอาจารย์
มีมาเยอะ
เข้ามาทั่วทุกสารทิศครับ ก็แต่ละ
อ๋อ
บางทีก็มีมาลองบ้างแต่ก็พอดูแล้วก็ถูกอกถูกใจแล้วก็มีการบอกต่อกัน
อ่าถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับการดูดวงนะครับค่าบูชาครูแค่สองร้อยบาทสามารถมาดูกับอาจารย์เทพประธานชำนาญดวงได้นะครับ รับรองว่าเยี่ยมอาจารย์เจรนายโชคมงคลเทนะการันตีให้ครับ